คุยสบายๆคือจะพูดเรื่องของ กระบวนการสร้างพระเก๊พระเลียนแบบ คือพระเลียนแบบนะครับ กับพระเก๊เนี่ยต่างกันนะพระเลียนแบบเนี่ยหมายถึงพระที่ถอดพิมพ์ตัวอย่างเช่น พระของหลวงพ่อกวย ใช่ไหมครับพระหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นพระที่ถอดพิมพ์เลียนแบบพระ กุเลียนแบบพระของวัดระฆังใช่ไหมครับแล้วก็มีเกจิคณาจารย์หลายท่านนะครับที่ทำการถอดพิมพ์ แต่ ใช่ไหมไม่ใช่พระเก๊ไง อันนี้เราเข้าใจใช่ไหมแต่พระเก๊เนี่ยคือพระที่ ไม่มีพิธีกรรมไม่ได้ผ่านการปลุกเสกและไม่มีเจ้าภาพนะเป็นพระที่เขาทำออกมาเพื่อที่จะมา ขายโดยการ ถอดพิมพ์เหมือนกันใช่ไหมก๊อปปี้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีพิธีกรรมอ่ะมันไม่มีเจ้าภาพไม่มี เกจิคณาจารย์ที่รองรับใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเลยเราพูดถึงพระผง พระผงเนี่ย พระสมเด็จเนี่ย มีการ สร้าง โดยโรงงานผลิตกันเยอะมากนะแล้วก็จะมีเกจิคณาจารย์หลายท่านมากที่สร้าง แต่ทีนี้ก็คือว่า พระผงที่เป็นสมเด็จจริงๆนะไม่ใช่ว่าเป็นพระทรงสี่เหลี่ยมนะ เราต้องรู้จัก อะไร ใช่ไหมสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องรู้จักว่า สูตรเนื้อหาการสร้างนะครับเนื้อพระเป็นยังไง คือถ้าเราไม่มีสมเด็จหลังตราแผ่นดินเนี่ย เราก็จะจำแนกแยกแยะไม่ออกจริงๆเพราะว่าการที่เรามีสมเด็จหลังตราแผ่นดินเนี่ย มันบ่งบอกถึงว่าเป็นพระที่สร้างในปี 2495 ใช่ไหมครับแล้วสูตรการสร้างของวัดระฆังที่หลวงปู่นาคเนี่ยท่านได้สร้างต่อมาใช่ไหมครับจวบจนกระทั่งทุกวันนี้ พระวัดระฆังเนี่ยยังใช้สูตรเดียวกันอยู่หรือเปล่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้อง เรียนรู้แล้วก็ศึกษาต่อกันไปเพราะว่าถ้าเพื่อนไปเอาพระรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นโรงงานแล้วใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่อยากจะ แนะนำให้เพื่อนๆที่สนใจจะเรียนรู้นะครับก็คือว่าใช้เวลาวันละ5นาทีเท่านั้นเอง5นาที หาพระสมเด็จแท้ๆก็คือสมเด็จหลังตราแผ่นดินเนี่ยจะบิ่นจะหักหรือจะชำรุดอะไรก็แล้วแต่นะครับหามาในราคาเบาๆก่อนที่ เราจะเริ่มปีกกล้าขาแข็งใช่ไหมครับเราดูเนื้อให้เป็น ในอดีตเนี่ยเราถูกปลูกฝังมาว่าให้ดูพิมพ์ดูพิมพ์คือเขาจับพระอะไรมาก็ไม่รู้นะเราก็มาชี้ว่าต้องมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ซุ้มต้องเป็นอย่างนี้หน้าพระพักตร์ต้องเป็นอย่างนี้มันเหมือนกับอะไรมันเหมือนกับคุณ เอาใบไม้มาใบหนึ่งอ่ะใช่ไหมใบไม้ใบหนึ่งคุณก็บอกว่าใบไม้นี่นะมันจะต้องมีเส้นแกนหลักเส้นเนี้ยแล้วก็จะมีก้านใบอย่างเงี้ยเอามานะ แล้วมาบอกว่าตำหนิของใบเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าไปเอาใบไม้อื่นมาแล้วตำหนิไม่ตรงกับใบไม้ใบเนี้ย คุณคิดว่า ใบไม้อื่นมันจะเก๊หรือเปล่า ใช่ไหมดังนั้น วิธีการที่จะมาชี้ตำหนิดูว่าพระเนี่ยมันแท้หรือเปล่ามันไม่ใช่แต่เราดูว่า เฮ้ย มันเป็นพระเนื้อผงหรือเปล่าอย่างเนี้ยมันเป็นใบไม้หรือเปล่าแล้วโครงสร้างของใบไม้มันลักษณะมันเป็นอย่างไรใช่ไหมและความเก่า คือหัวใจสำคัญเลยหัวใจสำคัญที่เพื่อนๆจะเรียนรู้ดูได้ก็คือว่าความเก่าเพราะว่า ของเก่าๆในโลกนี้มันมีมูลค่า แต่ถ้าเรายังแยกไม่ออกว่าของเก่าเป็นยังไงเพื่อนๆลองดูนะว่า บ้านนะที่สร้างใหม่ๆทาสีใหม่ๆเนี่ยนะ กับบ้านนะ หลังเก่าๆที่สร้างมา 40-50 ปีเนี่ยถ้าไปทาสีใหม่เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมว่า มันก็ยังเป็นบ้านเก่าเพราะอะไรเพราะรูปแบบการปลูกสร้างบ้านในอดีตเนี่ยกับรูปแบบในการปลูกสร้างบ้านปัจจุบันมันก็ต่างกัน ใช่ไหมครับนี่แหละมันเลยทำให้เราเห็นว่า ของเก่ามันจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบใช่ไหมแล้วก็เรื่องของวัสดุที่ใช้แล้ว ปัจจุบันเนี่ยรถเก๋งใช่ไหมถ้าคุณลองไปเทียบดูนะว่ารถ Honda Civic รุ่นแรกกับ Honda Civic รุ่นปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมรูปแบบ โครงการสร้างเนี่ยมันจะต่างกัน อันนี้เราดูภายนอกใช่ไหมแล้วพอเรามาดูรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันพัฒนาการรูปแบบมันต่างกัน โทรศัพท์มือถือก็ต่างกันใช่ไหมตั้งแต่ยุคที่เป็นจอเล็กๆไม่ใช่ทัชสกรีนและปุ่มกดเป็นปุ่มยางและปัจจุบันนี้เป็นทัชสกรีนเห็นไหมและ ถ้าถามว่ามันจะไปเลียนแบบทำของเก่าขึ้นมาทำได้ไหมทำได้ แต่ใครจะไปลงทุนทำใช่ไหมครับเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือปัจจุบันเนี่ยมันล้ำไปกว่าในอดีตใช่ไหมอันนี้แหละคือสิ่งที่ให้เพื่อนๆได้ตระหนักคิด ต่อมาเรื่องเหรียญ เหรียญนี่เป็นอะไรที่ สร้างความสับสนงุนงงกับเพื่อนๆใช่ไหมเพราะบอกว่าโอ้โห มีเซียนที่เป็นเน็ตไอดอลมาประกาศว่า บล็อกคอมพิวเตอร์ บล็อก อะไรนะ CNC เนี่ย แล้วเพื่อนๆแล้วทีนี้เพื่อนๆก็ไปฟังว่าโอ้โห มันเก๊แบบเฉียบเก๊แบบโอ้ คือนี่ไง มันเป็นวาทกรรมที่สร้างความหวาดกลัวให้กับเพื่อนๆเพราะว่าอะไร เพื่อนๆลองนึกดูนะ คนที่จะสร้างพระเหรียญเนี่ยเก๊นะเลียนแบบเก๊เนี่ย เขาจะต้องมีอะไรบ้างใช่ไหม จู่ๆไม่ใช่ว่าเฮ้ย เอาหาแผ่นเหล็กมาสักแผ่นหนึ่งแล้วมา เอาเหรียญแท้เนี่ยมากระแทกลงไปในแผ่นเหล็กแล้วมันจะออกมาเป็นเหรียญใช่ไหมเหรียญเก๊เนี่ยชาวบ้านคนธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการสร้างงานแบบ อุตสาหกรรมใช่ไหมครับมันแตกต่างจากพระผงนะพระผงเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า พระรุ่นใหม่เนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือขบวนการผลิตเนี่ยมันแตกต่างกันไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆหยิบเลยไปหยิบพระกฐินพระป่าเนี่ยที่ ของใหม่มาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าขอบเนี่ยมันตัดตรงใช่ไหมซึ่งกระบวนการผลิตเนี่ยมันจะบ่งบอกถึง ยุคของการสร้าง แต่เหรียญล่ะ เหรียญเนี่ย มันจะต้องสร้างแม่พิมพ์ขึ้นมาก่อน แม่พิมพ์สร้างยังไงถอดเนี่ย ใช้คอมพิวเตอร์มาถอดเหรอ ไม่ใช่ไม่ได้เด็ดขาดเลยไอการว่าบล็อกคอมพิวเตอร์นี่มันเป็นคำพูดที่หลอกให้เพื่อนๆกลัวไงเพราะว่าการสร้างแม่พิมพ์ขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีเหรียญแท้เหรียญหนึ่ง แล้วเราจะถอดเหรียญยังไงจะก๊อปยังไงเพื่อนๆก็ลองดูนะว่าถ้าเพื่อนๆมีดินน้ำมันน่ะใช่ไหมเอาดินน้ำมันเนี่ยมาวางแล้วเอาเหรียญของเพื่อนๆกดลงไปดูบนดินน้ำมันใช่ไหมมันก็จะเกิด พิมพ์ที่ติดอยู่บนดินน้ำมันใช่ไหมซึ่งไอตัวนั้นน่ะเขาก็จะไปทำเป็นบล็อกตัวเมียใช่ไหมแล้ว บล็อกตัวเมียที่ได้จาก ดินน้ำมันในตัวนี้เนี่ยที่เขาถอดมาเนี่ย เขาก็จะถอดทั้งข้างหน้าข้างหลังใช่ไหม การที่จะสร้างเหรียญปลอมเลียนแบบเนี่ยมันต้องสร้างแม่พิมพ์ มันต้องสร้างแม่พิมพ์ขึ้นมาใช่ไหมสร้างบล็อกขึ้นมาแต่บล็อกที่สร้างเนี่ยมันไม่ใช่บล็อกแกะสดเมื่อวานนี้ผมให้ดูแล้วใช่ไหมลักษณะของเหรียญเนี่ย นะที่เป็นเหรียญจากเกิดจากบล็อกแกะสดเนี่ย ช่างเนี่ยเขาต้องแกะอยู่บนเหล็กคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่เข้าไปหาดูคลิปการแกะแม่พิมพ์บล็อกเหรียญแกะสดได้ ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่าโอ้โหกว่าจะได้บล็อกขึ้นมาเนี่ยนะ มันไม่ใช่ง่ายและที่สำคัญนะ การแกะบล็อกเนี่ยนะมันต้องจ้างใช่ไหมคือบรรดาเซียนพระทั้งหลายเนี่ยต่อให้ คุณรู้จักเซียนพระดังๆทั้งประเทศเนี่ย ไม่มีเซียนคนไหนอะ ที่มันมีความสามารถเป็นช่างแกะบล็อก แล้วทีนี้ เขาเรียกว่าเปิดอะไรนะเปิดบล็อกใช่ไหมการเปิดบล็อกเนี่ย สมัยเมื่อ20ปีที่แล้วเนี่ยผมเคยสร้างพระ ชุดหนึ่ง นะ20ปีสร้างพระชุดหนึ่ง ค่าเปิดบล็อก 10,000 นะครับแต่ทีนี้ก็จำนวนการผลิตเนี่ยขั้นต่ำ ใช่ไหมขั้นต่ำก็ต้องมี 3,000 เพื่อนๆคิดดูแล้วทีนี้ไอคนที่สร้างของเก๊เนี่ย ใช่ไหมคนที่สร้างของเก๊เนี่ย เขาก็ใช้วิธีการถอด ใช่ไหมพอถอดมาเนี่ยบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยมันจะไม่ใช่บล็อกเหล็ก แต่มันจะใช้ทองเหลืองใช่ไหมเพราะทองเหลืองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาไปตีของแข็งได้ใช่ไหม พอมันไม่สามารถจะไปตีโลหะชนิดที่มันแข็งๆได้เนี่ย เขาไปทำอะไรเขาก็เอาไปทำเหรียญทองคำเหรียญเนื้อเงินใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็มีวาทกรรมมาบอกว่า พระเก๊แกะบล็อกใหม่ <laughs> เพื่อนๆพระเก๊แกะบล็อกใหม่หนึ่ง ค่าแกะบล็อกตอนนี้ 30,000นะ การแกะบล็อกกับการ ถอด บล็อกเอาเหรียญแท้เนี่ย มาทำเนี่ยเพื่อนๆว่าคนทำพระเก๊เนี่ยเขาจะทำแบบไหน และสองหลังจากที่ได้ตัวบล็อกแม่พิมพ์มาเนี่ย คนที่จะปลอมพระเนี่ย เขาจะต้องทำอะไร เขาก็ต้องไปหาโรงงานปั๊มเครื่องปั๊มแล้วเพื่อนคิดดูว่าเครื่องปั๊มอ่ะ เครื่องปั๊มเหรียญน่ะมันไม่ใช่เครื่องปั๊มพระผงนะใช่ไหมเครื่องปั๊มพระผงเนี่ยมันก็เหมือนกับไอ้อะไรนะอุปกรณ์ที่ทำไวน์ปิด จุกก๊อกไวน์อ่ะใช่ไหม สมัยก่อนผมก็ทำไวน์นะทีนี้มันก็จะเป็นเครื่องกดปึ้งปึ้งกดมืออย่างนั้นใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพระเหรียญเนี่ยขั้นตอนการผลิตก็คือว่ามันจะต้องเอาแผ่นทองแดงอ่ะมารีดใช่ไหมพอมารีดแล้วเสร็จต้องอะไรอีกต้อง เอาไปเข้าเครื่องปั๊มพอเข้าเครื่องปั๊มก็ต้องมีเครื่องตัดใช่ไหมพอมีเครื่องตัดแล้วก็ต้องไปทำความสะอาดไปแช่น้ำยาอะไรเนี่ยกว่าจะออกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคิดดูว่าการจะทำเหรียญเก๊เหรียญเลียนแบบน่ะ มันไม่ใช่ว่าจู่ๆก็จะมาทำได้แล้วพอทำออกมาแล้ว ความเก่าล่ะ ใช่ไหมหลายๆคนบอกว่า พระเก๊มันดู มันแหมมันดูยากจังเลยมันเก๊เฉียบ ความเก่ามันไม่ได้ ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแบบเพื่อนๆดูกระบวนการผลิตแล้วเพื่อนๆจะรู้เลยว่ามันผลิตจากอะไรยังไงใช่ไหมครับ การแกะแม่พิมพ์ของเขาเนี่ยเป็นบล็อกแกะสดหรือเปล่าใช่ไหมบล็อกแกะสดที่ผมให้ดูอ่ะเพราะตัวหนังสือเนี่ยมันจะก่ายทับกันไปซ้อนกันมาใช่ไหมเหมือนกับเพื่อนๆเอาทำอะไรนะ เอาดินน้ำมันน่ะมาปั้นแล้วเพื่อนๆก็วางเป็นตัวหนังสือใช่ไหมวางเป็นตัวหนังสือเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่า เฮ้อเห็นไหมมันจะเป็นชั้น มีตัวต่อกันไปหรือว่าเอาเศษไม้จิ้มฟันไม้เนี่ยมาหักแล้วก็มาวางเป็นตัวหนังสือใช่ไหมเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามิติ ชั้นแต่ละชั้นที่เขาแกะลงไปบนโลหะเหล็กเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเหรียญที่เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์ที่ ใช้ทำ handmade แต่ ถ้าเป็นถอดพิมพ์อ่ะ ถอดพิมพ์มันก็เหมือนกับเพื่อนเนี่ยเอาเหรียญเนี่ยไป อัดลงไปบนดินน้ำมันน่ะ แล้วเพื่อนๆก็ลองเอา ปูนพลาสเตอร์ ไปเทลงไปดูนะพอนั่นเสร็จเพื่อนๆก็เห็นว่ามิติความคมชัดของเหรียญเนี่ยมันจะหายไปเลย นี่แหละคือสิ่งง่ายๆที่จะทำให้เพื่อนเข้าใจว่าเหรียญแท้เหรียญเก๊เป็นยังไงและเหรียญเลียนแบบอย่างที่ทราบ กระบวนการผลิตพระเก๊เนี่ยคนทำพระเก๊เนี่ยเขาไม่ลงทุนเองหรอกมันต้องมีคนไปจ้างทำใช่ไหมเพราะว่าหนึ่ง แกะบล็อกแม่พิมพ์ทำแม่พิมพ์สร้างแม่พิมพ์ขึ้นมา สอง ต้องไปหาสถานที่ที่มีเครื่องปั๊มอ่ะ ใช่ไหม ปั๊มออกมาแล้วจะต้องทำยังไงที่ให้มันดูคล้ายดูเหมือนเพื่อที่จะขายได้ทำให้มันเก่า เพื่อนๆแยกความเก่าได้ใช่ไหมถ้าเพื่อนๆแยกความเก่าได้ก็สบายละ ใช่ไหมคือ ผมก็เหมือนเพื่อนๆน่ะดูคลิปของบรรดาพวกเน็ตไอดอลต่างๆบอกโอ้โห ของเก๊เนี่ยมันยากมากเลยดู ก็คือเนี่ยสิ่งนี้มันจะหลอกให้เพื่อนๆไม่กล้าที่จะเรียนรู้ที่จะดูเองลองใช้เวลานะครับวันละ5นาทีเอง5นาที10นาทีเนี่ยดู แต่นอกเหนือจากนั้นน่ะ มันต้องเริ่มจากอะไรมันต้องเริ่มจากว่า เราชอบพระอะไรใช่ไหมเราเรียนรู้จาก ประวัติ ปฏิปทาของหลวงพี่หลวงพ่อหลวงปู่ใช่ไหมอย่างทีนี้ ทำไม เราจึงมีการแบ่งแยกว่าโอ้โหพระนี้ มันทำไมถึงคนชอบคนรู้จักเยอะอ่ะ ถ้าพูดถึงพระสมเด็จเพื่อนๆจะนึกถึงอะไร ใช่ไหม และถ้าพูดถึง เหรียญหายากเพื่อนๆจะนึกถึงอะไร ใช่ไหมแล้วถ้าพูดถึงพระเกจิ ที่มีชื่อเสียงที่เพื่อนๆรู้จักว่า ปฏิปทาท่านน่ะแล้วก็เป็นที่นิยมนะของคนทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆจะนึกถึงอะไร นะพอเอา3สิ่งเนี่ยมาประมวลกันเพื่อนๆก็จะได้แล้วว่าอะไรคือความเป็นที่นิยม popular ที่ติดเทรนด์ ใช่ไหมแล้วจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองไปอ่านประวัติไปศึกษาประวัติความเป็นมาอย่างเมื่อวานนี้นี่ผมเล่าให้ฟังถึง เหรียญหลวงพ่อเงินนะวัดดอนยายหอมที่ ไปทำพิธีที่วัดหนองเต่าจังหวัดพิจิตรแล้วใช่ไหม